ฮัลโหล สวัสดีครับคุณพี่ กลับมาเจอกับฉันอีกแล้วในรายการที่จะเปลี่ยนเรื่องน่าเบื่อให้กลายเป็นเรื่องเมาท์สุดมัน พวกแก วันนี้ฉันมีเรื่องที่มันแบบโคตรพีคอะ พีคจนเก็บไว้คนเดียวไม่ได้จริงๆ ต้องรีบวิ่งแจ้นมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้เลย เรื่องนี้มันทั้งดาร์กและทั้งสยอง และเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์กรุงเทพที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยด้วยซ้ำ แกเคยได้ยินสำนวนที่ผู้ใหญ่ชอบพูดกันปะ ว่า แร้งวัดสระเกศ เปรตวัดสุทัศน์ อ่ะ ฉันเชื่อว่าหลายคนเคยได้ยิน แต่เคยสงสัยกันไหมว่า อีแร้งวัดสระเกศเนี่ยมันมีจริงปะ หรือเป็นแค่คำเปรียบเปรยที่เอาไว้ด่าคนเฉยๆ ฉันจะบอกอะไรให้ มันไม่ใช่แค่เรื่องจริงเว้ย แต่เบื้องหลังของมันคือหนึ่งในโศกนาฏกรรมที่สยดสยองที่สุด ในหน้าประวัติศาสตร์ของกรุงเทพมหานครเลยทีเดียว เตรียมตัวให้พร้อมนะ เพราะวันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปประมาณ 200 กว่าปีก่อน ในยุคสมัยของรัชกาลที่ 2 ปีพุทธศักราช 2360 ลองจินตนาการภาพตามนะ กรุงเทพมหานครในตอนนั้นยังเป็นเมืองที่ไม่ได้วุ่นวายเหมือนทุกวันนี้ ผู้คนใช้ชีวิตกันตามวิถีริมแม่น้ำลำคลอง ดูสงบสุข ดูชิลๆ แต่ใครจะไปคิดล่ะว่า หายนะครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย กำลังจะคืบคลานเข้ามาแบบไม่ให้สุ้มให้เสียง มันคือหายนะที่มาในรูปแบบของโรคระบาดที่คนสมัยนั้นเรียกกันด้วยความหวาดกลัวว่า โรคห่า โอ้ย แค่ชื่อก็ขนลุกแล้วป่ะ และไอ้โรคห่าที่ว่าเนี่ย มันไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดาธรรมดานะเว้ย แต่มันคืออหิวาตกโรค หรือโคเลราในภาษาอังกฤษ ตามบันทึกทางประวัติศาสตร์ เชื่อกันว่าไอ้เชื้อโรคตัวร้ายเนี่ย มันเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล ลอยมากับเรือสินค้าจากเมืองปีนัง ประเทศมาเลเซีย แล้วก็มาขึ้นฝั่งที่สยาม จากนั้นก็เหมือนกับว่า นรกได้เปิดประตูต้อนรับทุกคนเลยจ้ะ เรื่องมันเริ่มจากมีคนล้มป่วยแล้วก็ตายแบบปริศนาแค่ไม่กี่คน แต่ด้วยความที่สมัยก่อน ความรู้ทางการแพทย์เรายังแทบจะเป็นศูนย์ เรื่องสุขอนามัยก็ไม่ได้ดีเหมือนตอนนี้ ผู้คนยังดื่มน้ำ ใช้น้ำจากแม่น้ำลำคลองเดียวกัน เชื้อโรคมันเลยแพร่กระจายผ่านทางน้ำอย่างรวดเร็วชนิดที่ว่าติดจรวด จากผู้เสียชีวิตแค่หลักสิบ ในเวลาไม่กี่วันก็กลายเป็นหลักร้อย แล้วพุ่งทะยานไปเป็นหลักพันอย่างน่าหายใจ สภาพกรุงเทพตอนนั้นคือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังตีนเลยนะ จากเมืองที่เคยมีชีวิตชีวา กลายเป็นเมืองหลวงแห่งความตายดีๆ นี่เอง
พวกแกต้องจินตนาการตามฉันนี่ดีๆนะ ว่าอาการของคนที่เป็นอหิวาตกโรคเนี่ย มันทรมานและน่ากลัวขนาดไหน คือมันไม่ได้ค่อยๆ ป่วยนะ แต่มันจู่โจมแบบเฉียบพลัน มันจะเริ่มจากอาการท้องเสียอย่างรุนแรง ย้ำว่ารุนแรงมาก ไม่ใช่ท้องเสียธรรมดาธรรมดานะคุณพี่ แต่อุจจาระจะออกมาเป็นน้ำสีขาวขุ่นๆเหมือนน้ำซาวข้าว ไหลโจกๆออกมาไม่หยุด บางคนคือถ่ายจนหมดสติไปเลย เท่านั้นยังไม่พอ ยังตามมาด้วยอาการอาเจียนอย่างรุนแรง อาเจียนพุ่งเป็นสาย จนในท้องไม่เหลืออะไรแล้ว ร่างกายเลยสูญเสียน้ำและเกลือแร่อย่างรวดเร็วแบบติดสปีด ผลที่ตามมาคืออะไร คือร่างกายจะแห้งเหี่ยวลงอย่างรวดเร็ว ผิวหนังจะเริ่มเย็นชืด บางคนกลายเป็นสีเขียวคล้ำ เบ้าตานี่ลึกโบเข้าไปเลย แก้มตอบ เสียงแหบแห้งจนพูดแทบไม่ได้ยิน เป็นตะคริวไปทั้งตัวเพราะขาดเกลือแร่ สภาพคือไม่ต่างจากซากศพเดินได้ หรือที่สมัยนี้เราเรียกกันว่าซอมบี้นั่นน่ะ และที่น่ากลัวที่สุดคือ คนป่วยจะตายภายในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงหรือไม่กี่วันเท่านั้น คือมันเร็วมาก เร็วชนิดที่ว่าตอนเช้ายังนั่งกินข้าวคุยกันดีๆอยู่เลย ตกบ่ายอีกที เอ้า กลายเป็นศพไปแล้ว มันน่ากลัวตรงนี้แหละ มันไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ทันได้ร่ำลา แล้วแกคิดดูดิว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นพร้อมกันทั่วทุกหย่อมย่าในกรุงเทพ ผู้คนล้มตายกันเป็นใบไม้ร่วง นอนตายกันเกลื่อนกลาดตามท้องถนน ในเรือ ตามท่าน้ำ ในบ้านของตัวเอง ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง ไม่มีใครกล้าเก็บศพ เพราะว่ากลัวว่าจะติดเชื้อไปด้วย ญาติพี่น้องที่เคยรักกัน ก็ไม่กล้าเผาศพพ่อแม่ลูกหลานตัวเอง เพื่อนบ้านก็ทิ้งกัน คือมันเป็นภาวะที่ศีลธรรมและความผูกพันของมนุษย์อ่ะมันพังทลายลงไปหมดเลยอะแก เหลือไว้แต่เพียงสัญชาตญาณการเอาตัวรอด ความกลัวและความเห็นแก่ตัว สภาพของเมืองหลวงในตอนนั้นน่ะ มันคือเมืองผี เมืองนรกบนดินชัดๆ ทุกหนทุกแห่งมีแต่เสียงร้องไห้คร่ำครวญโหยหวน มีแต่กลิ่นเหม็นเน่าของซากศพที่เริ่มขึ้นอืด คละคลุ้งไปทั่วบรรยากาศ แม่น้ำลำคลองที่เคยใสสะอาด ก็เต็มไปด้วยซากศพคนลอยฟ่อง โอ้ฉันเล่าไปขนลุกไป มันเป็นภาพที่แบบบ้าบอที่สุด ไม่อยากจะนึกเลยว่าคนที่ต้องอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง มันคงเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันลืมอ่ะ แล้วทางการล่ะทำอะไรอยู่ แน่นอนว่าเบื้องบนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าองค์ความรู้ทางการแพทย์สมัยนั้นมันเป็นศูนย์ ไม่มีใครรู้ว่าไอ้โรคบ้านี่มันเกิดจากอะไร และจะรักษายังไง ทุกอย่างเลยต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความเชื่อเป็นหลัก ซึ่งมันกำลังจะนำไปสู่โศกนาฏกรรมซ้ำสอง
เมื่อการแพทย์แผนปัจจุบันมันไปไม่ถึง เมื่อยาสมุนไพรก็เอาไม่อยู่ ทางวังหลวงในสมัยรัชกาลที่ 2 ก็เลยต้องหันไปพึ่งไสยศาสตร์และพิธีกรรมตามความเชื่อโบราณแทน คือต้องทำทุกอย่างที่คิดว่าจะช่วยได้อะแก ซึ่งมันก็มาถึงจุดพีคของการรับมือโรคระบาดในครั้งนี้ นั่นก็คือการจัดพระราชพิธีที่ยิ่งใหญ่มาก ชื่อว่าอาพาธพินาศ ชื่อคืออลังการเบอร์ 10 อาพาธพินาศ แปลตรงตัวก็คือทำให้ความเจ็บป่วยมันพินาศชิบหายไปซะ ฟังดูมีความหวังขึ้นมาเลยใช่ปะ พิธีนี้ยิ่งใหญ่มากนะเว้ย มีการอัญเชิญพระแก้วมรกตซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง ที่คนไทยเคารพนับถือและเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุด อัญเชิญออกมาจากวัดพระแก้ว แล้วจัดเป็นขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่ แห่ไปรอบกำแพงพระนครเลย เพื่อให้บารมีของท่านช่วยปัดเป่าโรคร้ายให้หมดสิ้นไป พร้อมกันนั้นก็มีอีกหนึ่งกุศโลบาย นั่นก็คือการยิงปืนใหญ่รอบกำแพงเมืองไปด้วย ยิงกันแบบสนั่นหวั่นไหว โครมครามโครมครามตลอดทั้งวันทั้งคืน คือความเชื่อของคนโบราณเขาคิดว่าเสียงที่มันดังมากๆเนี่ย มันจะช่วยขับไล่ภูตผีปีศาจหรือไอ้ตัวเชื้อโรคที่มองไม่เห็นเนี่ย ให้มันตกใจกลัว แล้วหนีเตลิดเปิดเปิงออกไปจากเมืองให้หมด ก็คือเป็นกลยุทธ์แบบเสียงดังเข้าข่มอะแก นอกจากนี้ยังไม่พอ ยังมีการจัดพิธีสวดมนต์ครั้งใหญ่ นิมนต์พระสงฆ์ทั่วกรุงมาสวดมนต์ทำพิธี มีการโปรยสายเสก ประพรมน้ำมนต์ไปทั่วทุกพื้นที่ คือเรียกว่าระดมทุกสรรพกำลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์มาสู้กับไอ้โรคห่านี้แบบเต็มอัตราศึก ผู้คนในเมืองที่กำลังสิ้นหวัง กำลังหวาดกลัว พอเห็นการจัดพิธีหลวงที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ก็เริ่มใจชื้นขึ้นมา เริ่มมีความหวังริบหรี่ คิดว่าเออ ครั้งนี้เราต้องรอดแน่ๆ ฟ้าดินต้องเห็นใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องช่วยเรา แต่พวกแกคิดว่ามันได้ผลไหม คำตอบก็คือ ไม่เลยจ้า ไม่ได้ผลแม้แต่นิดเดียว แถมยังกลายเป็นโศกนาฏกรรมซ้ำสองที่น่าสลดใจกว่าเดิมอีก คือมันพีคในพีคอะเรื่องนี้ เพราะในระหว่างที่กำลังยิงปืนใหญ่กันโครมครามอยู่นั่นแหละ ด้วยความที่เทคโนโลยีปืนใหญ่สมัยก่อนมันก็ไม่ได้แม่นยำเป๊ะปังอะไรเบอร์นั้น ดันมีกระสุนปืนใหญ่บางลูก เกิดการคำนวณที่ผิดพลาด มันพลาดเป้า แล้วพุ่งตกลงไปกลางบ้านเรือนของประชาชนที่กำลังหนีตาย กำลังป่วยกันอยู่ ผลคือตายสิครับ รออะไร จากที่ป่วยจะตายอยู่แล้ว ยังต้องมาตายเพราะลูกหลงจากพิธีไล่โรคอีก ถามจริง มันจะซวยซ้ำซวยซ้อนอะไรขนาดนั้น นี่มันตลกร้ายที่ไม่มีใครขำออกเลยจริงๆ
พอพิธีอาพาธพินาศมันล้มเหลวไม่เป็นท่า แถมยังสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นไปอีก ขวัญและกำลังใจของชาวบ้านที่เคยมีอยู่ริบหรี่ ก็คือดับวูบลงไปเลยในทันที ทุกคนสิ้นหวังกันหมดแล้ว ได้แต่ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามยถากรรม ใครจะตายก็ตาย ใครจะรอดก็แล้วแต่บุญแต่กรรมที่ทำมา เมืองหลวงเข้าสู่สภาวะอนาธิปไตยโดยสมบูรณ์ ทีนี้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่ตามมา และเป็นปัญหาที่นำไปสู่ไคลแม็กซ์ของเรื่องราวในวันนี้ก็คือ จะจัดการกับศพจำนวนมหาศาลนี้ยังไง แกต้องเข้าใจนะ ว่าในเวลาแค่ประมาณ 1 เดือน มีคนตายในกรุงเทพและหัวเมืองใกล้เคียงประมาณ 30,000 คน
30,000 คน นี่คือตัวเลขที่เยอะแบบบ้าคลั่งมากๆสำหรับจำนวนประชากรในยุคนั้นนะเว้ย แล้วการเผาศพตามประเพณีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย มันทำไม่ทัน เตาเผาที่มีอยู่ตามวัดต่างๆ มันมีไม่พอ ฟืนที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงก็ขาดแคลนอย่างหนัก สัปเหร่อก็มีจำนวนไม่พอ แถมสัปเหร่อบางคนก็ติดโรคตายตามชาวบ้านไปซะอีก คือทุกอย่างมันล่มสลายไปหมด และพอเผาศพไม่ทัน ศพมันก็กองสุมกันอยู่ตามวัดต่างๆ จนล้นออกมานอกวัด นอนเกลื่อนอยู่ตามถนนหนทาง ริมแม่น้ำ แล้วพอศพมันเยอะ มันก็เริ่มเน่าเปื่อย ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วทั้งเมืองหลวง กลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคชั้นดี ที่ทำให้โรคยิ่งระบาดหนักขึ้นไปอีก มันกลายเป็นวงจรอุบาทที่ไม่จบไม่สิ้น ทางการในตอนนั้นก็เลยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบเร่งด่วน โดยการหาสถานที่ทิ้งศพขนาดใหญ่ ซึ่ง location ที่ถูกเลือกก็คือวัดที่อยู่นอกกำแพงเมือง เพราะอย่างน้อยกลิ่นเหม็นจะได้ไม่รบกวนคนในวัง หรือในย่านการค้าสำคัญมากนัก และวัดที่เขาล็อกที่สุด มีพื้นที่กว้างขวาง และอยู่ไม่ไกลเกินไป ก็คือวัดสระเกศราชวรมหาวิหารนี่แหละจ้า ทำไมต้องเป็นวัดนี้ เพราะ 1. วัดสระเกศตั้งอยู่นอกกำแพงเมืองพอดี และที่สำคัญมันอยู่ใกล้กับประตูเมืองประตูหนึ่ง ที่แต่เดิมมีชื่อมงคลว่า ประตูสำราญราษฎร์แต่หลังจากเหตุการณ์นี้ ชาวบ้านก็พร้อมใจกันเรียกชื่อประตูนี้ใหม่ ตามภาพที่พวกเขาเห็นกันจนชินตา นั่นก็คือ ประตูผี ใช่แล้วแก ประตูผีที่เราไปกินผัดไทยเจ้าดังกันนั่นแหละ ชื่อมันมีที่มาที่สยองขวัญขนาดนี้เลยนะ เพราะมันคือประตูที่ถูกใช้เป็นเส้นทางลัด ในการลำเลียงศพคนตายนับร้อยนับพันในแต่ละวัน ออกไปทิ้งที่วัดสระเกศ ภาพขบวนศพที่ถูกลากผ่านประตูนี้ทั้งวันทั้งคืน มันคงเป็นภาพที่หลอนติดตาผู้คนไปตลอดชีวิต
เอาละตอนนี้ทุกคนรู้แล้วนะ ว่าทำไมต้องเป็นวัดสระเกศ ทีนี้เรามาดูสภาพของวัดในช่วงเวลานั้นกันดีกว่า ฉันบอกเลยว่า มันคือฉากที่หลุดออกมาจากหนังสยองขวัญเกรด B หรือหนังซอมบี้ แต่ดันเป็นเรื่องจริง 100%ที่เกิดขึ้นในแผ่นดินไทยของเรานี่เอง ภาพที่เกิดขึ้นทุกๆวัน จนกลายเป็นเรื่องปกติของคนที่นั่นก็คือ จะมีขบวนเกวียน หรือบางทีก็เป็นแค่คนลากแคร่ไม้ธรรมดาธรรมดาบรรทุกศพที่ไม่มีญาติ หรือญาติไม่กล้าจัดการ มาเป็นกองกองศพแล้วศพเล่า แล้วก็เอามาเททิ้งรวมกันไว้ที่ลานวัดสระเกศ ใช่ ฉันใช้คำว่า เททิ้ง เททิ้งเหมือนทิ้งขยะเลยนะแก
ไม่มีการทำพิธี ไม่มีการสวด ไม่มีการใส่โลง ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เพราะมันไม่มีเวลาและไม่มีทรัพยากรพอที่จะทำแล้ว ศพแล้วศพเล่าถูกนำมาทิ้งกองทับถมกัน วันแล้ววันเล่า จนมันกลายเป็นภูเขาซากศพขนาดย่อมๆ กองพะเนินเทินทึก บางศพก็เพิ่งตายใหม่ๆ บางศพก็เริ่มบวมอืด บางศพก็เริ่มเน่าเฟะจนหนอนขึ้น มีทั้งศพเด็ก ผู้ใหญ่ คนแก่ ผู้หญิง ผู้ชาย ปะปนกันไปหมด พระเณรในวัดก็ต้องทนอยู่กับภาพและกลิ่นที่มันสุดจะบรรยาย สวดมนต์ไปก็ได้กลิ่นซากศพโชยมาตลอดเวลา ฉันข้าวไปก็เห็นภาพคนลากศพมาทิ้งอยู่ไม่ไกล มันเป็นอะไรที่กระทบกระเทือนจิตใจแบบสุดๆ เลยนะ แล้วแกคิดดู เมื่อมีซากศพจำนวนมหาศาลขนาดนี้ มากองรวมกันในที่โล่งแจ้งใต้แสงแดดที่ร้อนระอุของเมืองไทย มันคือการส่งสัญญาณอะไร มันคือการตีฆ้องร้องป่าว ประกาศเปิดบุฟเฟ่ต์มื้อใหญ่ให้กับบรรดาสัตว์กินซากทั้งหลายยังไงล่ะ และแขก VIP ของงานเลี้ยงสุดสยองในครั้งนี้ก็คือ ตัวละครเอกของเรื่องเรา นั่นก็คือ อีแร้งนั่นเองจ้า ฝูงแร้งจำนวนมหาศาลที่ไม่รู้ว่ามันบินมาจากทิศไหนกันบ้าง มารวมตัวกันเหนือท้องฟ้าของวัดสระเกศ พวกมันบินวนกันเป็นวงกลม ปีกสีดำทะมึนของพวกมันบดบังแสงอาทิตย์จนท้องฟ้ามืดครึ้ม เหมือนเมฆพายุแห่งความตายกำลังก่อตัวขึ้น พวกมันรับรู้ได้ถึงกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นซากเน่า ซึ่งเป็นเหมือนน้ำหอมยี่ห้อโปรดที่ดึงดูดพวกมันมารวมตัวกัน ชาวบ้านที่ยังมีชีวิตรอด ต่างก็แหงนหน้ามองท้องฟ้าด้วยความหวาดผวา ภาพฝูงแร้งที่บินวนอยู่นั้น มันเป็นเหมือนลางบอกเหตุว่า ความตายยังคงอยู่รอบตัวพวกเขา และมันยังไม่จบลงง่ายๆ แล้ววินาทีที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์กรุงเทพก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อแร้งตัวแรกตัดสินใจร่อนลงสู่ยอดของภูเขาซากศพนั้น
พอมีตัวแรกลง ตัวที่เหลือที่บินวนอยู่ ก็เหมือนได้รับสัญญาณเปิดงานเลี้ยง พวกมันนับร้อยนับพันตัว ก็พากันดิ่งตัวลงมาจากท้องฟ้า เหมือนฝูงเครื่องบินทิ้งระเบิด พุ่งเป้ามาที่กองซากศพนั้นเพียงจุดเดียว แล้วภาพที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น คือภาพที่ติดตาตรึงใจผู้คนในยุคนั้นไปจนวันตาย และถูกเล่าขานต่อๆ กันมา จนกลายเป็นตำนานสยองขวัญคู่กรุงเทพมหานคร
ฝูงแร้งลงมารุมทึ้ง ยื้อแย่ง ฉีกกระชากซากศพมนุษย์กันอย่างตะกละตะกลาม เสียงจิก เสียงฉีกเนื้อ เสียงกระพือปีก ดังระงมไปทั่วบริเวณ พวกมันใช้จะงอยปากที่แหลมคมและแข็งแรง จิกเข้าไปที่ลูกตาที่เนื้ออ่อนๆ ฉีกทึ้งชิ้นเนื้อตามแขนตามขา หลวงเข้าไปกินเครื่องใน คือมันเป็นภาพที่โหดร้าย ป่าเถื่อน และลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ลงจนไม่เหลือชิ้นดี ลองนึกภาพตามนะแก ศพที่เคยเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นลูก เป็นเพื่อนของเรา ที่เมื่อวานยังพูดคุยกันอยู่เลย วันนี้กลับต้องมากลายเป็นอาหารอันโอชะ กำลังถูกฝูงสัตว์รุมแทะทึ้งกินต่อหน้าต่อตา โดยที่เราทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่ยืนมองด้วยความสลดใจและสิ้นหวัง มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวด และอัปยศอดสูมากนะเว้ย ภาพของฝูงแร้งที่รุมกินซากศพที่วัดสะเกศมันกลายเป็นภาพชินตาของคนกรุงเทพในช่วงเวลานั้นไปเลย และนี่แหละคือที่มาแบบจะๆแบบตรงตัวที่สุดของสำนวนแร้งวัดสะเกศ มันไม่ได้มาจากคำเปรียบเปรย แต่มันมาจากภาพจริง เหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจริงๆณลานวัดสะเกศแห่งนี้ ชาวต่างชาติที่อยู่ในกรุงเทพช่วงนั้น อย่างเช่นสังฆราชปัลลกัว ก็ได้บันทึกภาพความน่าสยดสยองนี้เอาไว้ในจดหมายเหตุของท่านด้วย ท่านได้บรรยายว่าในตอนกลางวัน ท้องฟ้าจะเต็มไปด้วยฝูงแร้ง ส่วนในตอนกลางคืนเมื่อฝูงแร้งจากไป ก็จะมีฝูงสุนัขจรจัดนับร้อย เข้ามารุมแทะเล็มซากศพที่เหลือจากฝูงแร้งอีกทอดหนึ่ง คือพูดง่ายๆว่าศพมนุษย์ในตอนนั้นกลายเป็นอาหารของสัตว์ไปโดยสมบูรณ์ทั้งกลางวันและกลางคืน เหตุการณ์สุดสยองนี้มันดำเนินอยู่เป็นเดือนๆนะแก จนกระทั่งโรคระบาดเริ่มซาลงไปเองตามธรรมชาติ อาจจะเพราะเชื้อโรคมันไม่มี host ให้เกาะแล้ว เพราะคนส่วนใหญ่ที่อ่อนแอได้ตายไปเกือบหมด หรือคนที่รอดชีวิตก็เริ่มมีภูมิคุ้มกันขึ้นมา พายุแห่งความตายจึงค่อยๆ สงบลง ทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันเลวร้าย
หลังจากพายุแห่งความตายได้พัดผ่านไป กรุงเทพมหานครก็เหลือทิ้งไว้แต่ซากปรักหักพังทางความรู้สึก และจำนวนประชากรที่ลดหายไปอย่างน่าใจหาย มีการประเมินกันว่า เฉพาะในพระนครและพื้นที่ใกล้เคียง มีผู้เสียชีวิตจากโรคห่าครั้งนั้นไม่ต่ำกว่า 30,000 คน ซึ่งถ้าเทียบกับจำนวนประชากรทั้งหมดในตอนนั้น มันคือสัดส่วนประมาณ1 ใน 10 เลยทีเดียว คือเป็นหายนะระดับที่ล้างบางประชากรเลยก็ว่าได้ บ้านหลายหลังก็กลายเป็นบ้านร้าง เพราะคนในบ้านตายกันหมดทั้งครอบครัว ครอบครัวที่เคยสมบูรณ์ก็ต้องแตกสลาย ลูกกำพร้าพ่อแม่ พ่อแม่สูญเสียลูก มันเป็นความโศกเศร้าที่ปกคลุมไปทั่วทั้งแผ่นดิน เศรษฐกิจหยุดชะงัก ทุกอย่างต้องเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ แล้วที่วัดสระเกศล่ะ เกิดอะไรขึ้นต่อ หลังจากที่โรคระบาดสงบลง ก็ยังคงเหลือซากกระดูกและชิ้นส่วนมนุษย์กองอยู่เกลื่อนกลาดเต็มพื้นที่ ทางการก็ต้องเข้ามาจัดการเก็บกวาดครั้งใหญ่ โดยการขุดหลุมขนาดมหึมา แล้วนำซากที่เหลือทั้งหมด ทั้งกระดูกและเศษเนื้อที่แร้งกับหมากินไม่หมด มาฝังกลบรวมกันทำให้พื้นที่บริเวณนั้นของวัดกลายเป็นสุสานหมู่ขนาดใหญ่ไปโดยปริยาย เรื่องราวของแร้งวัดสระเกศได้กลายเป็นตำนานเล่าขานที่ฝังลึกอยู่ในความทรงจำของคนไทย และกลายเป็นคำพังเพยที่ใช้เปรียบเทียบกับคนที่มีนิสัยจ้องจะเอาผลประโยชน์จากความทุกข์หรือความฉิบหายของคนอื่น เหมือนกับฝูงแร้งที่รอคอยการตายของผู้คนนั่นแหละ พอเรื่องราวผ่านมาถึงสมัยรัชกาลที่ 3 พระองค์ท่านก็ทรงมีพระราชดำริที่จะสร้างพระเจดีย์ขนาดใหญ่ ให้มีความสูงเหมือนภูเขา เพื่อเป็นสีสง่า เป็นสัญลักษณ์ของกรุงเทพ และสถานที่ที่พระองค์เลือกก็คือที่วัดสระเกศนี่แหละ โดยให้สร้างทับถมลงไปบนพื้นที่ที่เคยใช้เป็นที่ทิ้งซากศพ และเป็นสุสานหมู่ของผู้คนจากเหตุการณ์โรคห่าครั้งใหญ่นั่นเอง การก่อสร้างในตอนแรกก็มีปัญหา เพราะดินบริเวณนั้นมันเป็นดินที่เกิดจากการถมซากศพ มันเลยอ่อนตัว ฐานของเจดีย์ที่กำลังก่อสร้างเลยทรุดตัวลงมาจนกลายเป็นแค่เนินดินขนาดใหญ่ ชาวบ้านก็เลยเรียกกันติดปากว่าภูเขาทอง ซึ่งต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 ก็ได้มีการบูรณะและสร้างต่อจนสำเร็จ กลายเป็นพระบรมบรรพตหรือภูเขาทองที่เราเห็นกันสวยงามอร่ามตาอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ
ดังนั้น ทุกครั้งที่เราไปเที่ยววัดสระเกศ ทุกครั้งที่เราเดินขึ้นบันไดวน 344 ขั้น เพื่อจะไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุบนยอดภูเขาทอง อยากให้พวกแกรู้ไว้เลยว่า พวกเรากำลังเดินอยู่บนพื้นที่ประวัติศาสตร์ ที่เคยเป็นสุสานของเพื่อนร่วมชาติเรานับหมื่นชีวิต ฐานของภูเขาทองที่เราเห็น รากฐานของมันถูกสร้างขึ้นบนกองกระดูก และเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจอย่างแสนสาหัส มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะแก ที่สถานที่ที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความตาย และความน่าสะพรึงกลัวที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองหลวง จะถูกเปลี่ยน ถูกทับถม จนกลายเป็นศาสนสถานที่สวยงาม และเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของกรุงเทพ ที่ใครๆทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็ต้องมาเช็คอิน ประวัติศาสตร์มันซ้อนทับกันอยู่แบบนี้แหละ ความสวยงามมันตั้งอยู่บนโศกนาฏกรรม แล้วพวกแกคิดว่ายังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ ลองจินตนาการเล่น ๆ ดูนะ ถ้า ถ้าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน ในกรุงเทพปี 2025 ของเราที่มีประชากรหนาแน่นกว่านั้นเป็น 10 10 เท่า มีตึกสูงระฟ้า มีรถไฟฟ้า แต่จู่ๆก็มีโรคระบาดร้ายแรงที่การแพทย์แผนปัจจุบันเอาไม่อยู่ แพร่กระจายเข้ามาอย่างรวดเร็ว แกคิดว่าสภาพของเมืองเราจะเป็นยังไง เราจะรับมือกับมันได้ดีกว่าคนในสมัยก่อนไหม ระบบสาธารณสุขของเราจะล่มสลายหรือเปล่า หรือสุดท้ายเราอาจจะได้เห็นภาพที่ไม่แตกต่างกัน ภาพของความโกลาหล ความเห็นแก่ตัว และกองซากศพที่จัดการไม่ทัน ลองคอมเมนต์คุยกันหน่อยสิ อยากรู้ความคิดเห็นของพวกแกมากเลย ว่าเราจะเอาตัวรอดยังไงในสถานการณ์แบบนั้น มันเป็นคำถามที่น่าคิดนะ เพราะประวัติศาสตร์มันมักจะซ้ำรอยเสมอ ถึงแม้รูปแบบของมัน หรือเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนไปก็ตาม เรื่องของแร้งวัดสระเกศ มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่าสยองขวัญเอาไว้ฟังเล่นๆ แต่มันคือบทเรียนครั้งสำคัญที่ประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ด้วยเลือดและน้ำตา มันสอนให้เรารู้ถึงความโหดร้ายของโรคระบาด ความเปราะบางของชีวิตมนุษย์ และความสำคัญของสุขอนามัยกับการแพทย์ที่เจริญก้าวหน้าที่เรามีกันอยู่ในทุกวันนี้ มันทำให้เราเห็นว่าบรรพบุรุษของเราต้องผ่านอะไรที่มันเลวร้ายมาบ้าง กว่าจะมาเป็นกรุงเทพ เป็นประเทศไทย ให้เราได้อยู่กันอย่างสุขสบายในวันนี้ มันคือราคาที่ต้องจ่ายด้วยชีวิตคนนับหมื่นเลยนะเว้ย มันทำให้เราต้องหันกลับมามองคุณค่าของสิ่งที่เรามี และไม่ประมาทกับชีวิต
และอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือ เหตุการณ์อหิวาตกโรคระบาดครั้งใหญ่นี้ มันไม่ได้จบแค่ในสมัยรัชกาลที่2นะคุณพี่ มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วหายไปเลย แต่มันยังกลับมาระบาดในสยามอีกหลายระลอก ทั้งในสมัยรัชกาลที่ 3 รัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 คือมาเป็นซีรีส์เลยจ้า เหมือนเป็นโรคประจำฤดูกาลที่คอยมาฆ่าชีวิตผู้คนอยู่เรื่อยๆ แต่ความแตกต่างที่สำคัญคือ ในการระบาดในครั้งหลังๆ สยามเราเริ่มมีองค์ความรู้ทางการแพทย์ตะวันตกเข้ามาแล้ว จากพวกหมอสอนศาสนา จากชาวตะวันตกที่เข้ามาติดต่อค้าขายทำให้เราเริ่มเข้าใจคอนเซปต์ของเชื้อโรค สิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่มองไม่เห็น ที่ปะปนมากับน้ำและอาหาร ไม่ใช่เรื่องของภูตผีปีศาจอีกต่อไป เราเริ่มรู้จักการต้มน้ำให้สุกก่อนดื่ม เริ่มมีการจัดการสุขาภิบาลที่ดีขึ้น เริ่มมีการตั้งโรงพยาบาล มีการให้ยาที่ตรงกับอาการมากขึ้นทำให้การรับมือมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นตามลำดับ ถึงแม้จะยังน่ากลัวและมีผู้คนล้มตายอยู่ แต่อัตราการเสียชีวิตก็ลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ไม่ได้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำรอยเดิมที่วัดสระเกศอีก
มันแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการ การเรียนรู้จากความผิดพลาด และการปรับตัวของสังคมไทย จากที่เคยต้องพึ่งแต่พิธีกรรมไล่ผี ก็เริ่มหันมาพึ่งพาวิทยาศาสตร์ และการแพทย์สมัยใหม่มากขึ้น ซึ่งนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ในประวัติศาสตร์การสาธารณสุขของประเทศไทยเลยนะ ดังนั้นเวลาที่เราไปเที่ยววัดสระเกศครั้งต่อไป นอกจากจะไปไหว้พระขอพร ไปถ่ายรูปวิวสวยๆของกรุงเทพบนยอดภูเขาทองแล้ว ผมอยากให้ทุกคนลองใช้เวลาสักนิด ยืนสงบนิ่งแล้วหลับตาลง ลองระลึกถึงดวงวิญญาณของผู้คนนับหมื่น ที่จบชีวิตลงณสถานที่แห่งนี้ พวกเขาคือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่ถูกลืม เป็นอิฐก้อนเล็กๆ ที่ประกอบร่างสร้างเมืองนี้ขึ้นมา เรื่องราวของพวกเขาคือเครื่องเตือนใจให้เรารู้คุณค่าของชีวิต และตระหนักว่าความศิวิไลซ์ที่เรามีกันอยู่ทุกวันนี้ มันไม่ได้ได้มาง่ายๆเลยนะ พอรู้ประวัติศาสตร์เบื้องหลังแบบนี้แล้ว มองภูเขาทองอีกที ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเลยปะ จากที่เคยมองว่าเป็นแค่เจดีย์สีทองสวยๆ ตอนนี้มันกลับดูขลัง ดูมีพลัง ดูมีเรื่องราว และแฝงไปด้วยความเศร้าที่มันลึกซึ้งมากๆ นี่แหละคือเสน่ห์ของประวัติศาสตร์นะแก มันทำให้เรามองเห็นอะไรได้มากกว่าที่ตาเห็น มันเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันเข้าไว้ด้วยกัน และทำให้การไปเที่ยวสถานที่ต่างๆของเรา มันมีความหมายมากขึ้น ไม่ใช่แค่การไปถ่ายรูปสวยๆ ลงโซเชียลอย่างเดียว แต่มันคือการไปเรียนรู้และสัมผัสกับจิตวิญญาณของสถานที่นั้นจริงๆ
เป็นไงกันบ้างพวกแกสำหรับเรื่องราวของแร้งวัดสระเกศในวันนี้ พีคสมคำร่ำลือไหมล่ะ คือจากสำนวนที่เคยได้ยินผ่านๆหู พอได้มารู้เบื้องลึกเบื้องหลังจริง ๆ แล้ว มันทั้งหดหู่ สยดสยอง และให้ข้อคิดอะไรเราได้เยอะมากๆเลยนะ มันคือประวัติศาสตร์ที่ทั้ง dark และน่าสนใจในเวลาเดียวกัน ข้อคิดที่ฉันได้แบบจึ้งๆเลยนะ ก็คือ ประวัติศาสตร์มันซ่อนอยู่ในทุกที่รอบตัวเรา แม้แต่ในที่ที่เราคาดไม่ถึงที่สุด อย่างภูเขาทองที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางกรุง ใครจะไปคิดว่าฐานของมัน คือสุสานของโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของเมืองนี้ มันสอนให้เราอย่ามองอะไรแค่เพียงเปลือกนอก แต่ให้ลองค้นลึกลงไป แล้วเราอาจจะเจอเรื่องราวที่น่าทึ่ง น่าเศร้า หรือน่าขนลุกซ่อนอยู่ก็เป็นได้ และที่สำคัญที่สุด เรื่องนี้มันสอนให้เราเห็นคุณค่าของวิทยาศาสตร์และการแพทย์ ในยุคที่ไม่มีความรู้เหล่านี้ มนุษย์เราเปราะบางและไร้ทางสู้ต่อโรคภัยไข้เจ็บมากแค่ไหน เราควรขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน และนวัตกรรมต่างๆ ที่ทำให้เรามีชีวิตที่ปลอดภัย และยืนยาวกว่าคนในสมัยก่อนมาก เอาล่ะ วันนี้ก็เม้าท์มอยกันมาพอสมควรแล้ว หวังว่าทุกคนจะได้รับทั้งความรู้และความบันเทิงแบบจัดเต็มเหมือนเดิมนะ ใครมีเรื่องราวประวัติศาสตร์เด็ดๆ แปลกๆ หรือสยองสยองที่อยากให้ผมเอามาเล่าในสไตล์ขี้เมาแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะ ฉันอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน และจะพยายามไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังกัน ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่อยู่ฟังกันจนจบ มันมีความหมายกับฉันมากจริง ๆ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสุดพีคสุด Exclusive ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ฉันต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ และรักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะครับ เพราะเราไม่รู้เลยว่าวันไหน ประวัติศาสตร์มันอาจจะซ้ำรอยเดิมขึ้นมาอีกก็ได้ โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ใครจะไปรู้ จริงไหม ไปแล้วนะ บ๊ายบายจ้า ดูแลตัวเองดีๆนะทุกคน